ขอเพียงสังคมร่มเย็น เขา เป็นผู้เทิดธรรมะ
พวกเราเป็นตัวอย่างไม่แย่งไม่ชิงมีแต่เอื้อเฟื้อเจือจานแบ่งแจกแล้ว คนใกล้ๆเคียงๆเนี่ยเขาจะไม่แย่งไม่ชิงกันหรอก เพราะวัฒนธรรมพวกนี้มันจะ เชื่อมโยงไปให้คนที่ รู้ที่เห็นที่เข้าใจด้วย เห็นดีตาม เพียงแต่ว่าเขาจะต้องฝึกฝนประพฤติให้มันดีตามที่เป็นจริงตามที่เราเป็นนั่นเอง ความจริงมันจะเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าเขายังทำไม่ได้บารมีเขายังไม่ถึงเขาก็เข้าใจแล้วล่ะ ก็เคารพนับถือ ตอนนี้ทุเรียนเขาวังจันทร์พฤกษาคือเป็น หมู่ชาวอโศกเรานี่แหละหมู่หนึ่ง มีเยอะ มันเป็นสวน ใหญ่พอสมควรทุเรียนเป็นไม้ที่ราคา สูงสุดขณะนี้ทั้งทั่วโลกเลย ก็ส่งทุเรียนหรือผลไม้อื่นๆส่งมาให้พวกเรากินกัน พวกเรากิน ก็นึกถึงผู้อื่น มันควรแบ่งแจกผู้อื่นกินบ้าง ก็เลยมาคิดกันว่าเรามีศาลาปันสุข เอาทุเรียนไปแจก ศาลาปันสุขบ้าง พอดำริขึ้นก็มีคนสนับสนุน Santi Asoke ได้ยินบ้าง เฮ้ยขอสมทบด้วยสิดีนี่ว่าก็บอก ที่มีลูกทุเรียนไปบอกว่าอ้าว มาซื้อมาจะซื้อมาแจกพวกนั้นรู้ว่าจะซื้อมาแจกก็ขายถูกๆอีก เห็นไหม นี่คือจิตวิญญาณของคน มันเจริญอย่างเงี้ยมันมีแต่จะเสียสละ มันทำแล้วมันสนุก มันเบิกบานใจเนาะมัน รื่นเริงเบิกบานสำราญใจดี เราไม่ได้ขาดแคลนเรา มักน้อยสันโดษใจพอแล้วเนี่ยมันชัดเจนธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยมันมีคุณสมบัติหรือคุณธรรมแบบนี้แล้ว มันมีคุณสมบัติมักน้อยใจพอเกินกว่านี้ไม่เอาแล้ว ไม่หวงไม่แหนด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันเข้าเกณฑ์ที่พระเจ้าท่านตรัสรู้เนี่ยเอามาให้เราฝึกหัดปฏิบัติจิตเราเป็นจริงๆเนี่ยมันสนุก สุขสนุกสำราญเบิกบานใจจริงๆได้แจกได้ให้ได้เฟื่อเฟื้อเผื่อแผ่เจือจาน ทางวังจันทร์นะเขาให้มาฟรีทั้งนั้นเขาไม่ได้ขายพวกเราหรอก มีแต่ผู้สมทบทุนมาเพื่อที่จะไปซื้อจากนอกจากวังจันทร์สรุปแล้วก็สนุกเนี่ย นะหน้าผลไม้ก็แจกผลไม้ที่ ระดับ เรียกว่า ผลไม้ระดับหนึ่งนะโอ้ทุเรียนถือว่าผลไม้ระดับหนึ่งอะไร
กล้าจนเจียมตนสมถะขยันสละก่อแต่กรรมดี